ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง VR Cam ครับ กล้อง VR Cam ตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีตัวอินฟราเรดนะครับอยู่ 3 ด้านนะครับ แล้วก็จะมีไมค์ด้วยในตัวนะครับ จะสามารถที่จะใส่ SD card นะครับบริเวณด้านข้างนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องรีเซ็ตนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับที่จะใช้แขวนผนังนะครับ หรือว่าแขวนเพดานนะครับ ก็สามารถยึดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีสายไฟ 1 เส้นนะครับ ตรงนี้ โดยที่หัวด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น indicator บอกนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบสายแลนนะครับ หรือว่าหัว RJ45 นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับสำหรับเสียบไฟให้มันนะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่จะใช้ในการควบคุมกล้องตัวนี้ครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ควบคุมกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะใช้โปรแกรมชื่อ VR Cam ครับ เมื่อเรา search VR Cam นะครับ ก็จะเจอชื่อโปรแกรมว่า IP Pro นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็น IP Pro นะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ พอเราเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ เราก็ register ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา add กล้องกันครับ ขั้นตอนการ add กล้องนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะแนะนำนะครับก็คือเราควรจะรีเซ็ตกล้องก่อนนะครับ โดยที่เราใช้ paper clip นะครับ หรือว่าเข็มจิ้มซิมนะครับ กดที่ปุ่ม reset ก่อนเลยนะครับ
Factory settings, the camera will restart automatically.
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็พอเรากด reset นะครับ มันก็จะ reset นะครับ เป็น factory reset นะครับ ไฟ indicator ก็จะกระพริบนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะบูตระบบขึ้นมาใหม่ครับ หลังจากที่ตัวเครื่องนะครับ reset เสร็จนะครับ ก็จะมีไฟ indicator ตัวนี้ติดค้างอยู่นะครับ ต้องรออีกสักครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวมันจะพูดให้เราฟังว่าพร้อมแล้วสำหรับการที่จะเชื่อมต่อนะครับ
Start configuration mode.
ตอนนี้นะครับมันขึ้น Start Configuration Mode แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ขั้นตอนสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราสามารถกด Add ที่ปุ่มตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่ากดเครื่องหมายบวกก็ได้นะครับ มันก็จะให้เราสแกน QR code นะครับ แต่ผมจะใช้วิธีอื่นนะครับ เพื่อให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเลือกที่ Other way to add นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Standalone Camera ก่อนนะครับ มันก็จะแนะนำขั้นตอนนะครับ ว่าจะให้เราทำขั้นตอนยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเข้าไปที่ wireless setting ครับ เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเราก็จะเจอชื่อ SSID นะครับ ที่เป็นของกล้องนะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ โดย default password นะครับ ก็จะเป็น 18 ตัวครับ หลังจากเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็กดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันครับ มันก็จะเจอกล้องนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น Remote View หรือว่า Direct Connection นะครับ Remote View นะครับ ก็คือการที่จะทำให้กล้องนะครับ เกาะไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดูผ่านรีโมทได้ก็คือผ่านแอปมือถือได้ จากข้างนอกบ้านก็ได้นะครับ หรือว่า Direct Connect ก็คือเป็นการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์มือถือครับกับกล้องโดยตรงนะครับ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Remote View นะครับ พอเลือกเป็น Remote View นะครับ มันจะให้เราระบุนะครับว่า SSID ที่เราต้องการ Connect หรือว่า Wi-Fi Access Point ที่เราต้องการ Connect คืออะไรนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นที่ผม set up ไว้นะครับ ก็คือ Lab หลังจากตั้งค่าเสร็จนะครับ เราก็กด Confirm นะครับ มันจะส่งค่าจากแอปพลิเคชันไปที่ตัวกล้องให้ครับ
Wireless settings, please wait.
มันก็จะบอกว่า wireless setting ให้กรุณารอนะครับ
The wireless connection is successful.
มันก็บอกว่าการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ กรณีนี้พอสำเร็จเนี่ยให้เรากลับไปที่ Wi-Fi setting ที่เครื่องโทรศัพท์เราอีกทีหนึ่งครับ ให้เราไปหา SSID ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ปิดเปิดสักหนึ่งครั้งนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ ผมก็ไปเลือกเลย พอเชื่อมต่อที่ access point ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กดกลับไปที่แอปพลิเคชันครับ เรียบร้อยครับ config network สำเร็จเรียบร้อยนะครับ กด continue ครับ มันจะให้เราตั้งค่านะครับในส่วนของชื่อนะครับ ผมก็ตั้งเป็น test ไปก่อนนะครับ กด confirm ครับ คราวนี้มันจะให้เราตั้งค่าในส่วนของตัวรหัสผ่านนะครับ 8 ตัวนะครับ ตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็ confirm ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ add สมบูรณ์นะครับ กด complete ครับ ตอนนี้เราก็จะได้กล้องเข้ามาแล้วครับ แล้วก็สามารถเรียกใช้งานได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ก็ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อาจจะต้องสลับหน้าจอนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็สามารถตั้งค่าให้เชื่อมต่อกับ Wireless Access Point ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับ VR Camera ครับ Setup ไม่ได้ยากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ